ไม่ได้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลย โอ้ยบ่เอา เปิ้นป่าหมอก4 นิ้ว3 นิ้วเปิ้นจะบ่เอาเจ้า เปิ้นจะเอาแต่ป่านิลล้วนๆเลยนี่น่ะ ได้ป่าหมอก ป่าซ้อยป่าขาวอย่างนี้เปิ้นจะสลัดหมดบ่เอาเจ้า ป่าขนาด4 นิ้วมือเฮาเนี่ยเปิ้นว่าน้อยเจ้าเปิ้นจะบ่เอาเปิ้นจะสลัดขว้างเจ้า เปิ้นจะเอาแต่ป่าตัวใหญ่ๆ มาละ รอบนี้ได้ก็ โอ้ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่เจ้าเอา ปลานิลตัวใหญ่ ดูดินดูโอ้ตัวเป็นโลปะนั่นเนี่ย ดินหล่มเลยหล่มเลยเจ้า น้ำเลิกนะเจ้าเนี่ยเพราะว่าเปิ้นใจโต๊ะย่ำเอา ดู ความลึกของน้ำเจ้า โอ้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  หนึ่งตัว อยู่คนละมุมคนละจอกคนละแจง โอ้ได้จัดนักเนาะ ดู จัดนักเลยป่านิลทั้งนั้นเจ้า <laughs>